ลงลงไปเลย ยี่สิบ ล้านไง ก็คือกลับมาเป็นหนี้เหมือนเดิม ยี่สิบ ล้าน เฟลนี้ทำให้เราเกือบตาย บอกเลยว่าอันนี้เกือบตายจริงๆเนาะ
แค่เพียงไอเดียและโอกาสมันไม่พอใช่ไหมครับ
อืม
มันต้องพยายามหาความรู้ และที่สำคัญเนี่ยการรู้จักคู่ค้าสำคัญมาก
เออ
เรามีแค่อยากรู้อยากมีอยากเป็นเนี่ยไม่พอเนาะ
อืมอืม
เราต้องมีโน้ตฮาว เราต้องมีทีมงาน แล้วเราต้องมีตลาด
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Fails Over by EXIM Bank และ Special Guest นะคะ รายการที่เราจะมาถอดบทเรียนจากความ fail แล้วก็มารู้จักกับธุรกิจที่น่าสนใจนะคะ วันนี้คุณยายปอมแปมนิติชัยชิดาธรรับหน้าที่เป็นพิธีกรนะคะ และวันนี้เรามีแขกรับเชิญ ซึ่งจะมาเล่าเรื่องราวของความ fail ของเขา ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรและผ่านมาได้อย่างไรรวมไปถึงพูดคุยถึงธุรกิจที่น่าสนใจด้วยนะคะ แขกรับเชิญที่อยู่กับเราตรงนี้นะคะสองท่านท่านแรกนะคะ ต้อนรับคุณตวงธนาภัคเต็งเจริญยิ่งนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ผู้บริหารบริษัทตวงรักจำกัดและเป็นเจ้าของโรงงาน แล้วก็เป็นผู้ผลิตผลไม้อบแห้งเหล่านี้ด้วย อีกท่านหนึ่งนะคะ ดรเบญจรงค์สุวรรณคีรี รองกรรมการผู้จัดการ EXIM Bank ผู้ช่วยสนับสนุนธุรกิจของคนตัวเล็กให้เติบโตอย่างยั่งยืน ดรนวสวัสดีนะคะสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีคุณ
สวัสดีค่
ค่ะ
ตวงด้วยครับ
ะ
สวัสดีคุณปอมแปมครับ
ยินดีมากเลยนะคะเล่าเล่าถึงที่มาของการทำธุรกิจตัวนี้ให้ฟังหน่อยได้ไหมฮะ
ธุรกิจแรกคือทำเป็นโรงฉีดพลาสติกบรรจุภัณฑ์อาหารเนาะ
อ๋อค่ะค่ะ
ก็เป็นชื่อบริษัทจอมพันธ์กรุ๊ป ตรงก็ทำมาแล้วประมาณเกือบสามสิบปี
ค่ะ ฮะ
ก็ก็เติบโตดีนะคะ แล้วก็วันหนึ่งเราก็ไปทำสวน
ฮะ
ก็ปลูกเป็นมะม่วงช่วงนั้นเต็มเลยค่ะ พอมันเยอะมากอะค่ะวันหนึ่งเราคิดปลูกมาเพื่อจะมาแปรรูปมะม่วง
ฮะ
เพราะเห็นโอกาส
อย่างตอนแรกที่ปลูกมะม่วงเนี่ยก่อนจะมาแปรรูปอ่ะคือผลผลิตมันเยอะมากแล้วก็ขายสดๆอย่างนั้นน่ะ
เยอะมาก การขายสดนี่มันทำให้เฟลเนอะ ปลูกแทบตาย ค่าใช้จ่ายแพงมากเนอะ
เออเออ
จะมาซื้อหน้าสวนโลละสองบาท เราคิดว่า เอ๊ะ เราน่าจะมาแปรรูปใส่ในบรรจุภัณฑ์ของเรา
อ่าอ่า อ่ะได้ไอเดียซึ่งฟังดูดีเนาะ
ใช่
เนี่ยวัตถุดิบก็มีอยู่ในมือแพ็กเกจจิ้งก็อยู่ในมือไอเดียก็ดูดูดีอยู่แล้ว
ครับ อืม
มันไป fail ได้ยังไงคุณตวง
เรามองเห็นโอกาสไง พอเราไปออกงานไทเฟกเนี่ย
อืม
มีวันหนึ่งก็มีคนแบบมายื่นนำบัตร เออ เขาเป็นเซลล์นะ
ค่ะ
เขารู้จักอบแห้งนะ มันเข้าจังหวะ เพราะเราขายบรรจุภัณฑ์
อืม ค่ะ
แล้วบรรจุภัณฑ์มันต้องใช้อันนี้อยู่แล้วอะ
ครับ
มันเป็นกลุ่มลูกค้าเราอยู่แล้ว เราก็เลยมองว่า เออ เราก็สนใจ งั้นเดี๋ยวมาคุยก็มาคุยแล้วว่า พี่สนใจที่จะแปรรูปไหม
เออ
เขาว่ามีโน้ตฮาวนะ เขามีทีมนะเขามีลูกค้านะ
อืมอืมอืม
เขาเป็นเซลล์ต่างประเทศนะ แล้วเราเห็นเขาอยู่ที่บูธใหญ่ บูธในประเทศไทยเฟกมันบูธใหญ่มาก
เออ
บูธนี้เป็นบูธใหญ่มากเลย เราก็มอง เอ้ย เขาแจกนามบัตรก็น่าสนใจ
ค่ะ
ก็หลังจากงานเราก็มาคุยกัน
เออ
ที่โรงงาน แรกๆเราก็ซื้อเขามาแพ็คอะ จนวันนึงแบบตลาดมันเริ่มจะได้เนาะ เราคิดว่า เอ้ย ได้ละ เราก็ดีดีว่าได้ละ พอทำจริงแล้วก็เราก็ลืมไง ลืมคุยแบบ คุณฟีดมาสิด้วยความอยากได้อะเพราะเรามองเห็นนางธุรกิจอะเนาะ
อืมอืม
เออ
ครับ
มันมันเห็นว่าหูงานไทเฟกสมัยก่อนเนี่ยก่อนปีหกสิบเนี่ยมะม่วงเนี่ยเป็นที่ฮอตมากแล้วโลนึงเป็นพันเนาะ
ครับ
เออ
แล้วเราคิดว่าเอ้ยตลาดนี้เราได้แล้วเราปลูกมันเหมาะสม
ก็คือพอเราเห็นช่องทางมีความอยากเห็นช่องทางเหมือนกับเราก็กระโดดกระโจนตัวเองลงไปทำเลยโดยที่
ยังไม่มีความ
ยัง
ยังไม่มีความ
รู้
ไม่มีความรู้ใช่ไหมฮะอืม
รู้ไม่มีความรู้ใช่อันตรายมาก
ผลที่มันออกมาความเฟลที่มันเกิดขึ้นกับคุณตวงคืออะไรอ่ะ
คือเป็นอย่างนี้เนื่องจากเราไม่มีโน้ตฮาวแล้วเราไม่รู้ค้าไม่รู้ตลาดเลยเราไม่รู้ว่าลูกค้าเราคือใคร
ฮะ อืม
เรายังไม่เคยจะไปขายอย่างนี้เลย
ค่ะค่ะ
อืมอืม
ลูกค้าส่วนมากคนกินก็คือต่างประเทศแหละ
อืม
เป็นชาวต่างชาติเราไม่มีเลยเราไม่มีโน้ตฮาวเราไม่มีทีมเราไม่รู้จักธุรกิจนี้เลย
เราเคยขายแต่หน้าหน้าสวนเราอะเนาะ
ครับ
เออแล้ว
อ่าฮะ
พอไป
ขายแต่
อืมพอไปกระโดดไปในแบบ
มันก็ยากนะ
ลักษณะที่มันเป็นอุตสาหกรรม
ครับผม
ยาก
ส่งออกเลยที่เรายังไม่มีความรู้เลยมันก็เลยส่งผลให้ขาดทุนไปเท่าไหร่คุณตวง
ครับ
ยี่สิบล้านก็คือกลับมาเป็นหนี้เหมือนเดิมยี่สิบล้าน
คือจากไม่มีหนี้มาเป็นหนี้ยี่สิบล้านเพื่อทำตัวนี้
ใช่ ใช่จริง
ภายในเวลาหนึ่งปีอะฮะ
หนึ่งปีจริงตรงละลายหนี้เนี่ยมาเกือบจะสามปี
ครับผม
โอ้โห
สามสิบปีเนาะ
ครับ
ตรงมาหมดเอาปีหกสิบพอดีเลยแล้วตรงมาเริ่มต้นใหม่เอาปีหกสิบมันก็ยี่สิบล้าน
ครับ โอ้ครับ
เฟลนี้ทำให้เราเกือบตายบอกเลยว่าอันนี้เกือบตายจริงๆเนาะแต่ว่าเรามีสติแล้วก็มีกำลังใจแล้วก็มีเพื่อน
ครับ
เป็นเราเราเราปวดหัวตึ๊บเหมือนกันเนาะนี่ยี่สิบล้านในปีหนึ่ง
ยี่สิบล้านนี่มันไม่น้อยนะครับบางคนใช้เวลาผ่อนยี่สิบสามสิบปีเลยทีเดียว
ใช่นะฮะ อืมคุณนโมอย่างอย่างเงี้ยเรามีวิธีป้องกันหรือว่าหรือว่ารับมือกับสถานการณ์แบบนี้ยังไง
ครับ ครับ ครับคือหลายๆเกษตรกรครับที่มีพื้นที่เกษตรเนี่ยแล้วก็เห็นแล้วแหละว่าราคาหน้างานเนี่ยหน้าตลาดมันไม่ค่อยดีก็อยากจะกระโดดขึ้นมูลค่าที่สูงนะพอการกระโดดขึ้นเนี่ยมันต้องหาความรู้ก่อนคือให้รู้ว่าสิ่งที่เราสามารถทำได้
ฮะ ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับด้วยศักยภาพของเราเอง
เออ
นะมันมีทางเลือกอะไรบ้าง
จริงจริงๆมันเป็นมันเป็นไอเดียที่ดีถูกไหมที่ดีเลยถูกไหมฮะฮะ
เป็นไอเดียที่ดีครับอันนี้ต้องชื่นชมเป็นไอเดียที่ดีครับเพราะถ้าอยู่กับสองบาทต่อกิโลไปเรื่อยๆเนี่ยผมว่าสักพักขายสวน
ใช่
<laughs> เพราะว่ายังไงมันไม่ได้กำไรอยู่แล้วนะครับแต่ว่าด้วยไอเดียที่ดีเนี่ยคือแค่เพียงไอเดียและโอกาสมันไม่พอใช่ไหมครับมันต้องพยายามหาความรู้เติมความรู้เข้าไปด้วยและที่สำคัญเนี่ยการรู้จักคู่ค้าสำคัญมากครับการรู้จักพันธมิตรคือการเจอกันเนี่ยต้องบอกว่ามันไม่มีอะไรได้มาง่ายๆถ้าของที่ง่ายเนี่ยส่วนใหญ่มาไม่ถึงเราหรอกคนอื่นก็คว้าไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นอะไรที่มาง่ายๆเนี่ยต้องตั้งข้อสงสัยไว้ก่อนว่ามันมีอะไรที่ชอบมาพากลหรือเปล่ามีอะไรที่เราควรจะระมัดระวังหรือเปล่าแล้วก็ในโลกธุรกิจเนี่ยครับก็ต้องยอมรับว่าจริงมันไม่ง่ายแล้วก็การไว้ใจเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ยากแหละสุดท้ายถ้าอยู่กันยาวๆคงไว้ใจได้แต่ไม่ควรเริ่มต้นด้วยการไว้ใจใช่ครับใช่ครับ
อืม ค่ะ เออ อืม <laughs> เออ ค่ะ อืม ค่ะ อ่ามันมันเป็นเรื่องต้องใช้เวลาใช่ไหมครับ อะไรทำให้กลับมาลุกขึ้นสู้อีกครั้ง
เขาจะต้องเริ่มจากครอบครัวเนาะ
ค่ะ
ครอบครัวนี้เป็นกำลังใจที่ดีที่สุดในการที่จะเริ่มจากเฟลสุดๆเนาะ
ค่ะ
จากวันที่เราล้มเหลวจนแบบเราแบบโอ้โหไม่ไหว
เจอกับ EXIM Bank แล้วไหนอะ
จริงตรงเข้าโครงการเนาะก็คือยังก็ยังต้องขอบคุณกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ที่จัดโครงการดีๆคือเอ่อ Genius Academy คือเป็นโครงการแรกที่ทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยคิดนอกกรอบ
ตรงตรง Genius Academy เนี่ย EXIM Bank เองก็เป็นหนึ่งในกรรมการหลักสูตรใช่ไหมฮะ
ใช่
ใช่ครับที่ Exim เข้ามาเนี่ยเพราะ Exim เนี่ยอยู่กับตลาดโลกและเป็นธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยใช่ไหมครับ
ครับ คือเริ่มตั้งแต่แบบไม่รู้เลย
ไม่รู้เลย
ครับ
มีแต่ผลิตภัณฑ์ไม่รู้มีแต่มะม่วง
มีแต่มะม่วงต้องบอก มีแต่มะม่วง
<laughs> คิดว่าเราได้บทเรียนอะไรจากการเฟลครั้งนั้นวะ
เรามีสติแล้วก็มีกำลังใจแล้วก็มีเพื่อนเพื่อนคู่คิดอย่างเช่นแบบไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการเนาะหรือแม้กระทั่งเอกชนแบงค์ที่ช่วยบ่มเพาะ
ครับ
อืม
ถามว่าเราเราไม่ได้เดินคนเดียวอะแล้วเราช่วงจังหวะคือเราไม่ได้เฟลคนเดียวเรามีแค่อยากรู้อยากมีอยากเป็นเนี่ยไม่พอเนาะ
อืมอืม
เราต้องมีโน้ตฮาวเราต้องมีทีมงานแล้วเราต้องมีตลาดส่วนความ fail ที่เราเจอเราคิดว่าวันนี้ถ้าน้องสตาร์ทอัพเนี่ยใหม่ๆถ้าสมมติอยากจะเติบโต
อืม
คุณแค่มีไอเดียคุณไปหาตลาดก่อนคุณเก่งเรื่องตลาดคุณเก่งเรื่องโซเชียลคุณไปทำก่อนคุณ
ครับ
โอ เอ็ม ได้ ลอง โอ เอ็ม กับเล็กๆก่อนคุณไม่ต้องสร้างโรงงานหรอกเพราะ
เออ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 
อืมอืม
ว่าการลงทุนโรงงานณวันนี้อันตรายสุดๆเนาะการลงทุนมันเป็นการที่ลงทุนที่สูงแล้วก็คุณต้องใช้พลังเยอะมากอะ
ค่ะ เออเออ
พลังเงินพลังสมองพลังทีมงาน
และพลังกายด้วยเออ
มหาศาลพลังใจนี่สำคัญมาก
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
มีคำแนะนำอะไรที่อยากจะฝากถึงนักลงทุนรุ่นใหม่ไหมคะ
ได้ครับก็สำหรับผู้ประกอบการรุ่นใหม่ที่กำลังสนใจจะทำธุรกิจหรือเริ่มต้นทำธุรกิจนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยสำคัญมากๆต้องรู้จักตัวเองครับว่าเรามีผลิตภัณฑ์อะไรที่ดีรู้จักกระบวนการรู้จักการต่อยอดธุรกิจนะครับพอเรามั่นใจในผลิตภัณฑ์ของเราแล้วเนี่ยครับถัดมาคือการรู้จักตลาดครับตลาดที่เราจะไปขายลูกค้าเราอยู่ที่ไหนต้องใช้แพคเกจจิ้งแบบไหนต้องใช้การสื่อสารอย่างไรนะครับตรงนี้เป็นหัวใจสำคัญแต่เมื่อเรามีสองอย่างนี้ที่ชัดเจนแล้วเนี่ยถัดมาแน่นอนครับต้องมีคู่ค้าต้องมีพันธมิตรที่เราไว้ใจได้ซึ่งการไว้ใจเนี่ยจะต้องพัฒนาความสัมพันธ์ร่วมกันเนี่ยโดยใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับทั้งหมดนี้สามารถทำได้ครับ สำหรับผู้ประกอบการที่เห็นโอกาสนะครับเพียงแต่ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วก็เรียนรู้ไปกับกระบวนการทำธุรกิจครับครับ
และถ้าเกิดว่าอยากที่จะต่อยอดให้มันประสบความสำเร็จยิ่งขึ้นนี่ มันมีเทคนิคอย่างไรไหมฮะ
ครับ ผมว่าสิ่งที่สำคัญครับและต้องบอกว่าสิ่งที่ช่วยให้คุณตวงเนี่ยสามารถก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆมาได้นะครับก็คือเรื่องการสร้างจุดขายจุดแตกต่างของผลิตภัณฑ์ตัวเองนะครับเพราะต้องเรียนว่ามะม่วงนะครับแม้กระทั่งมะม่วงอบแห้งเนี่ยมันมีขายเยอะมากครับในท้องตลาด
ตรงแบบรู้สึกว่าสิ่งที่มันน่ากลัวกว่าความเฟลอะคือการไม่กล้า
ไม่กล้า
ไม่กล้าที่จะลองลงมือซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยความเฟลมันอาจจะเอ่อน่ากลัวน้อยกว่านี้มากเลยถ้าเกิดว่าเรารู้จักรับมือแล้วก็มีวิธีป้องกันที่
อืม ครับ ครับ
ใช่
ดี
ใช่
เติมความรู้เติมโอกาสแล้วก็เติมทุน
กาดแล้วก็เติมทุนครับ
ใช่ไหมคะซึ่งจริงๆเลยอย่างที่คุณตวงบอกจริงๆมีหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนจำนวนมากเลยซึ่งคอย
ครับ
พร้อมช่วย
พร้อมช่วยพร้อมจะเดินไปพร้อมๆกันซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ Exim Bank นั่นเอง
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
ครับ
วันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญของเราวันนี้ได้ได้ทั้งความรู้แล้วก็ได้แรงบันดาลใจที่ดีมากเลยนะคะจากทั้งคุณตวงแล้วก็ดรนโมขอบพระคุณมากเลยนะค
ขอบคุณมากครับคุณตวง
ค่ะ
ะ
ขอบคุณคุณตวงมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ยังไงขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ประกอบการหน้าใหม่ทุกๆท่านนะคะ Fails Over ถอดบทเรียนสู่ความสำเร็จในตลาดโลกกับ Exim Bank กล้าพัฒนาเพื่อคนไทยค่ะ